อ่ะไปกันต่อท่านผู้ชมทุน <coughs> สี่พันเจ็ดร้อย นะครับผมก็เมื่อกี้หมุนเล่นไปนะครับผมก็วันนี้แต่ละคลิปนี่จะเห็นว่าชื่อคลิปทุนเยอะทั้งนั้นนะครับแต่ว่าไม่ต้องห่วงนะครับผมเรายังเสียไปแค่ ห้าพัน กว่าบาทนะครับผมคลิปแรกทุน หมื่นห้าพัน เอ้ยทุน หมื่นหนึ่ง ก็ขึ้นไป หมื่นห้าพัน นะครับเอาไปเล่นซื้อไปเรื่อยก็เสียนะครับเสียมาก็เหลืออยู่ สี่พันเจ็ดร้อย ใช่ไหมนะครับก็มาต่อ Mahjong Ways สองนะครับไม่ต้องห่วงนะครับทุนยังไม่ได้เลอะเทอะยังไม่ได้โอ้มั่วซั่วขนาดนั้นวันนี้ยังไม่ได้หมดเยอะอะไรขนาดนั้นนะผมเนี่ยทุนยังเหลืออยู่นะครับเสียไปประมาณ ห้าพัน กว่าบาทก็เยอะแหละเอาจริงนะฮะมาเป็นสามสิบเป็นเลยท่านผู้ชม มีอะไรคิดอะไรแปลกๆอันเอาเบ็ดห้าเบาๆแบบว่าหมุนเล่นๆกันก่อนนะครับ ล้างเกลือ นะสวัสดีทุกคนที่เข้ามารับชมนะครับฝากกดไลค์กดติดตามกันด้วยนะครับผมรับชมคลิปเพื่อความสนุกความบันเทิงนะไม่แนะนำให้ทำตามนะครับ วันสุดท้ายของเดือนแล้วนะผู้ชมนะครับ เลขออกวันไหนวะวันนี้ วันนี้หรือวันพรุ่งนี้วะโอ้ขอแบบสามตัวตรงหน่อยดิท่านผู้ชม อืมเม้นเข้ามาเม้นเข้ามา ไปซื้อเนี่ย อ่ะ เอาแบบ ชิวๆไปก่อนนะครับเบ็ดห้าถามว่าทำทำไมวะทุนขนาดนี้ยองทำทำไมนะยองไล่เกลือเฉยๆครับผม เออนะครับหมุนเฉยๆแม่งไอ้ทำไมมันดูเข้าดีจังวะไอ้ไล่เกลือเนี่ยเออเฮ้ย ฟรี เกมเข้าไอ้เหี้ย ไล่เกลือไหมล่ะ เออเอา ถ้างั้นนะครับผู้ชม พอตั้งใจเนี่ยมันไม่เข้านะครับ พออย่างนี้แหละเข้า อืมไป โอเค ขึ้นมาแปดร้อยอุ้ยมันดีนะเนี่ยเบทห้าได้แปดร้อยเนี่ยไม่เบานะน่ะ โอเคครับ ได้ว่ะมันดีว่ะ โอ้นี่ไง หมุนล้างเกลือไหมล่ะ แต่ว่าพอหมุนเอาจริงนี่แม่งไม่เป็นอย่างนี้นะ เอาได้อยู่เก้าร้อยนะผู้ชม เพิ่มเบียดเลยแล้วกันนะงั้นไปสามสิบไป สู้เขา โอ้ยสวย เดเดเด
东中
东园一点红。
อืม
东园一点红，
โอ้โหท่านผู้ชมไม่ไม่ค่อยดี ไม่ค่อยดีเป็นไงคอมโบไม่ค่อยดีเหี้ยอะไร ประชดประชดประชดอ่ะ <laughs> นี่เรียกว่าไม่ค่อยดี ถ้าวันไหนบ่นไม่ดีแม่งคือเสือกเสือกเข้าถ้าวันไหนชมชมหน่อยแม่งค่อยๆกินซึมกินซึมนะครับ เป็นเหมือนคิดเหมือนผมไหมมีใครมีใครชอบคิดอะไรแบบนี้เหมือนผมไหม เออเวลาเราแบบนั่นแหละนะครับ
东园一点红，
โอ้ไปแล้ว ห้าพันสามนะครับ จาก สี่พันเจ็ดร้อย ท่านผู้ชมนะทุนนี้เราซัดกันมาตั้งแต่เมื่อวานแล้วนะท่านผู้ชมนะ เข้ามาแล้วฝากกดไลค์กดติดตามให้กันด้วยเด้อท่านผู้ชม หกพันแล้วว่ะ โอเค โอเค เจ็ดพันแล้วว่ะ ขึ้นเล็กขึ้นน้อยว่ะขอคืนเถอะนะทุนที่เสียไป เออนิดนิด โอ้แม่ ไม่ได้เบี้ยวเฟี้ยวขนาดนั้นนะครับ เออ เก้าเจ็ดพัน ก็ยังอยากได้ทุนคืนอยู่หลายท่านผู้ชมหมื่นหนึ่งเนาะหมื่นหนึ่งที่นี่คืออยู่ทุนวันนี้นะได้คืนหมดเลย โอ้ย เอา เพิ่มเลยแล้วกันท่านผู้ชมใส่เบ็ดสู้หน่อย ผมจะใส่ไปที่เบ็ดเท่าไหร่ดีวะ มันจะเป็นไปอะไรยากเบ็ดสองร้อยเนี่ย เอาสักสามสิบหมุนปิดเทอร์โบนั่งดูเพลินๆแป๊บหนึ่งนะครับ ถ้าไม่ work ค่อยถอยแล้วกันนะผู้ชม มา มันจะไปยากอะไรนะครับ
五条。
เออ เล่นเบ็ดแพงบ้างหรือวะ <coughs> อย่าให้เขาว่าให้ได้เนาะว่ากาก <coughs> ใจใหญ่กับเขาบ้างสักที อืม scatter สองตัว เขาเรียกว่าตัวครึ่งไม่ถึงสอง โอ้โห ตายห่าแล้ว บอกว่านิ่งๆไง นิ่งจริง ไม่เข้าหาอะไรเลย นิ่งแบบนิ่งเลย
东园一点红。
ตายแล้วท่านผู้ชม ซวยหมาแล้ว อื้อเลยไปแล้วไอ้เหี้ย ผมว่าไม่เข้า เฮ้ยเหี้ยเข้าอยู่ เข้าอยู่ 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 อือพอเลย เข้าเข้าเข้ามา เล่นเลย เล่นเลย เล่น เฮ้ย กลับมาห้าพันด้วยมึง
东园一点红。
มา
五条。东园一点红。
มันไม่บิ๊กวินนะ แต่ไม่ได้เยอะ อ่ะ ตอนนี้เรา เรา เรา เราบวกในคลิปนี้ แต่ว่าในคาบของการ
东园
รวมๆทั้งวันเราบวกอยู่ สองพัน เท่านั้นนะผู้ชม
前。
ไอ้เหี้ย เฮ้ย bet สองร้อยอ่ะกระชากเวลามึง โอ้เดือนนี้ผมบอกเลยว่าสุดทางแล้วจริงๆท่านผู้ชมนะครับ หลายต่อหลายคลิปนะเดือนนี้แม่งต้องดูต้องชมจริงๆนะครับมันเป็นเดือนที่แบบว่า แม่งได้แตกดีอ่ะ โอ้พอแหละครับยังไงก็ต้องพอท่านผู้ชมนะครับ เอากดหยุดไม่ทันหายไปสองร้อย อ่ะจริงๆ หมื่นเจ็ดพัน นะท่านผู้ชมพอปิดเทอร์โบนะครับใส่ไปสองร้อย มา โอเคถ้างั้นเลิกแล้วนะครับเดี๋ยวเจอกันในคลิปเย็นสาวถ้ำนะครับส่วนวันนี้ขอตัวลาไปก่อนนะกันนะครับฝากกดไลค์กดติดตามกันไว้เนาะ
等我諗下先。
รับชมคลิปเพื่อความสนุกความบันเทิงนะครับไม่แนะนำให้ทำตามแล้วกันนะครับเห็นแตกอย่างนี้ก็ไม่ใช่ว่ามันจะมาอย่างนี้นะผม ยอมรับว่าเดือนนี้มันของผมจริงๆนะครับผมแต่ว่าเดือนที่ผมเสียเยอะๆท่านผู้ชมก็น่าจะเคยเห็นเคยชมกันนะครับผมเล่นยังไง
爽手啲啦，蚊都瞓啦。
乜鬼嘢啊？
ก็ไม่มาหูดำหูแดงกันหมดอะท่านผู้ชม
手撐我啲靚。
นะครับผมแต่อันนี้มามาจริงๆนะครับแต่ว่า ก็เลยต้องเบรกท่านผู้ชมไว้เตือนท่านผู้ชมไว้ว่าอย่าไปเล่นตามอย่าทำตามครับดูเพื่อความสนุกความบันเทิง
反方我仲候喺度，問你驚未？
นะครับผมไปเจอกันครับผมบ๊ายบายครับ